ตอบเป็นข้อหรือว่าถามทีเดียวให้หมดเลยในประเด็นของคุณ
เอ่อ
เอองั้นก็ตอบเป็นข้อ
ให้ตอบข้อ
อ่าตอบเป็นข้อเชิญใครจะตอบ
ดรผู้จิตครับ
ครับกราบนมัสการท่านหลวงปู่แล้วก็อาจารย์นพนะครับท่านถามว่านโยบายเรื่องพลังงานทดแทนอะไรนะครับอีกอีกที
มีหลักการและเหตุผลอย่างไร
มีหลักการและเหตุผลอย่างไร
ครับ พลังงานทดแทนเนี่ย เป็นพลังงานที่เราส่งเสริมเพื่อใช้วัตถุในประเทศให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็เพื่อไปทดแทนพลังงานหลักคือพลังงานที่เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ขณะเดียวกันเนี่ย ขณะที่พลังงานทดแทนอาจจะมีราคา สูงอยู่บ้างเนี่ยเราก็ต้องหามาตรการที่จะลดต้นทุนให้พลังงานทดแทนและส่งเสริมให้พลังงานทดแทนเกิดได้ แต่คงไม่ใช่มาตรการที่จะชดเชยอย่างถาวร ในภาพรวมก็คือเรามีเป้าหมายแผนพลังงานทดแทนสิบปีซึ่งตอนนี้กำลังทบทวนกันเป็นยี่สิบปีอยู่เนี่ยนะครับ เป้าหมายของเราก็คือจะเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นความร้อนในโรงงานอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพแก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซล และการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำขนาดเล็กชีวมวลก๊าซชีวภาพพลังงานจากขยะพลังงานจากลมหรือแสงอาทิตย์โดยรวมทุกประเภททุกชนิดเนี่ยเป้าหมายคือภายในปี สองห้าหกสี่ นะครับจะเพิ่มสัดส่วนเป็นร้อยละยี่สิบห้าของการใช้พลังงานโดยรวมของประเทศครับ
พอดีคุณตอบคำถามที่สองได้ด้วยเลยเนี่ยเชิญคำถามที่สาม
ครับ คำคำถามต่อไปนะฮะ ไอ้พลังงานทดแทนเนี่ย รวมพลังงานปรมาณูหรือเปล่านิวเคลียร์
ไม่รวมครับ
ไม่รวมนะครับตกลงนิวเคลียร์ไม่อยู่ในแผนนะฮะ
อยู่ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าถือเป็นพลังงานทางเลือกแต่ไม่ได้อยู่ในแผนพลังงานทดแทนยี่สิบปีของเราที่จะเป็นชีวมวลอันนี้จะไปอยู่ในแผนผลิตไฟฟ้า พัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า
คือคุณกำลังจะบอกฉันว่าท่านประหลัดกำลังจะบอกว่าภายในยี่สิบ
ถ้าถ้ามีพลังงานนิวเคลียร์ก็จะเป็นส่วนเพิ่มของพลังงานทดแทนครับ
ภายในยี่สิบปีเนี่ยเราจะไม่ไปแตะพลังงานนิวเคลียร์
ไม่ใช่ครับ คือท่านอาจารย์นพถามว่าพลังงานทดแทนเนี่ยรวมใน definition ของเราเนี่ยรวมพลังงานนิวเคลียร์หรือเปล่า
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่า
ผมก็บอกว่าไม่รวมเราถือเป็น alternative พลังงานทางเลือกในการผลิตไฟฟ้าซึ่งตอนนี้ แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของเรา สองพันสิบ ฉบับที่สามเนี่ยเราก็มีเป้าหมายว่าจะมี สองพัน เมกะวัตต์ในปี สองห้าเจ็ สาม
ในใน
แต่ว่าไม่ได้นับเป็นพลังไม่ได้ไม่ได้นับมาเป็น renewable energy ครับ
ไม่นับเป็น renewable energy แล้ว นับเป็นพลังงานทดแทน
แล้วมี
renewable หมายถึงหมุนเวียนตลอด
มีบรรจุอยู่ในแผนไหมมีบรรจุอยู่ในแผนไหม
บรรจุอยู่ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า พี ดี พี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่คำจำกัดความของเราว่าจะให้คำจำกัดความของพลังงานทดแทนว่าอะไร พลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานที่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นพลังงานทางเลือกที่ใช้เทคโนโลยีอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ต้องใช้ วัตถุดิบในการก่อให้เกิดพลังงานนี้ด้วยนะครับ ก็
มีความเป็นไปได้ขนาด
ในในในคำจำกัดความปัจจุบันของแผนพลังงานทดแทนยังไม่ได้รวมพลังงานนิวเคลียร์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราละเลยจะไม่มองในเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ครับ
เชิญ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับ ท่าน ผู้มาฟังสัมมนา อีกไม่กี่ปีเราก็ต้องเจอนิวเคลียร์ นะครับ
ยังเขายังไม่ได้บอกเราอย่าพูดคุณอย่าเพิ่งไปสรุป
เขาบอกว่ามีแน่แต่ไม่กี่ปี
เออเขายังไม่ได้ยืนยันว่าฉันถามเขาภายในยี่สิบปีใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่ดังนั้นก็เอาเลยว่าเอาส่วนที่เขา เออยังไม่มีแล้วก็นำเสนอมาว่ามีพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังงาน อะไรอ่ะพลังงานชีวมวลพลังงานขยะด้วยใช่ไหมในนี้เมื่อกี้นี้คุณไม่ได้พูด เออรวมอยู่ในพลังงานขยะด้วยโอเคเชิญ
แผนพลังงานทดแทนเนี่ยมีการพิจารณาเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะปิโตรเลียมในระดับประเทศภูมิภาคและระดับระดับโลกอย่างไรครับเพราะผมดูแล้วรู้สึกมันช้าเหลือเกินนะครับ
ครับก็ก็ผมกราบเรียนว่า อย่างที่ได้นำเกริ่นไปในเบื้องต้นว่า ปัจจุบันตัวเลขสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนทุกประเภทของประเทศไทย โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกเก้า ของการใช้พลังงานโดยรวมของประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าพอใจกว่าหลายๆประเทศในอาเซียนและดีกว่าหลายประเทศในยุโรปด้วยซ้ำนะครับ จากที่เมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด เราวัดผลเนี่ยเรามีเพียง ร้อยละ ศูนย์จุดสี่แปด เท่านั้นนะครับ ทีนี้ในแผนพัฒนาพลังงานทดแทนที่เราจะก้าวไปสู่เป้าหมายร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานโดยรวมภายในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเราก็มากำหนดอยู่ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าด้วย ซึ่งเดิมเนี่ยฉบับที่สองเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสองตั้งเป้าไว้ เก้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ถ้าผมจำได้นะครับตอนนี้ก็ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ แล้วก็อยากที่จะเรียนว่าเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับจากแสงอาทิตย์เนี่ยตอนนี้เราก็มีการจ่ายไฟผมว่าเข้าไปก็เกือบพันเมกะวัตต์แล้วพลังงานลมก็สองร้อยเมกะวัตต์จากเมื่อ ห้าหก ปีก่อนไม่มีเลยพลังงานชีวมวลเรามีมากกว่า สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์แล้วนะ เราต้องคำนึงถึงศักยภาพ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ประเทศเรามีอยู่ครับเราอยากจะส่งเสริมอย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าเราส่งเสริมแล้วไม่มีวัสดุ ในประเทศต้องนำเข้าหรือวัสดุนั้นเนี่ยต้องแปรเปลี่ยนไปในรูปของการปลูกพืชและไปบุกรุกที่ป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติเราก็ไม่อยากทำและที่สำคัญก็คือจะต้องไม่ไปกระทบกับห่วงโซ่อาหาร
ครับขอบคุณครับ บังเอิญ เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งได้อ่าน เอกสารฉบับหนึ่ง เป็น article เขียนโดยดร.ปรีดาวิบูลย์สวัสดิ์ ซึ่งท่านเป็นราชบัณฑิต ท่านเขียนตำหนิกระทรวงพลังงานนะครับผมอยากให้ท่านตอบหลังจากนี้นะฮะ ท่านตำหนิว่าการที่กระทรวงพลังงาน ดำเนินการสนับสนุน พลังงานหมุนเวียน ชนิดต่างๆไม่เท่ากัน แล้วก็แตกต่างกันมากมายเนี่ยเป็นการปิดโอกาสของประเทศไทย ในเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับท่านพูดมาเลยนะครับว่า กระทรวงพลังงานต้องรีวิว นโยบายว่าจะต้องใช้ระบบ Feed-in Tariff ทุก ทุก ทุกเทคโนโลยีเท่ากัน เพื่อที่จะให้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ได้ พัฒนาจนเต็มศักยภาพ นะครับถ้าไม่มีใครพัฒนาเลยก็ต้องเพิ่มตัว Feed-in Tariff ตัวนี้นะครับก็อยากจะถาม ท่านว่าท่านได้อ่านหรือเปล่าแล้วความคิดคร่าวๆอย่างนี้ท่านคิดอย่างไรครับ
ดรพิจิตรจะตอบก่อนแล้วก็จะตามด้วยดรสวารัตน์ครับ
ก็อยากจะกราบเรียนท่านหลวงปู่และก็อาจารย์และก็ท่านผู้ฟังนะครับว่า นโยบายส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ที่รัฐบาลในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ นำเสนอเป็นชุดนโยบายที่ให้ค่าไฟส่วนเพิ่มที่ adder สำหรับเชื้อเพลิงพลังงานหมุนเวียนประเภทต่างๆนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็ชีวมวลสามสิบสตางค์ก๊าซชีวภาพก็เข้าใจว่าสามสิบหรือห้าสิบสตางค์นะครับขยะ ถ้าเป็นหมักก๊าซชีวภาพสองบาทห้าสิบเจ็ดปี
คือเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการเอาเรื่องมาแก้ใช่ไหม
ถ้าเป็นเตาเผาขยะ
ปรากฏว่าทันทีที่เสร็จเมื่อเช้าเนี่ยมีการเสร็จมีการเสวนากัน
gasification สามบาทห้าสิบจนถึงแสงอาทิตย์แปดบาทเนี่ย
คราวนี้เราคนที่โฟกัสช่วยที่
ก็เป็นอย่างที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่า
ไม่รู้เลยว่ามันมีการที่โป้งกลับไปแล้ว
ใน การส่งเสริมแต่ละประเภทไม่เท่ากันแต่ผมอยากจะกราบเรียนบนพื้นฐานว่า
แผนเรียบร้อย เพราะเมื่อกี้โป้ง
รัฐบาลต้องชั่งน้ำหนัก
เขาบอกให้ถอยพี่โป้งกับ
ระหว่างผู้บริโภคกับผู้ที่เราอยากจะส่งเสริมด้วยเพราะการรับซื้อค่าไฟ
เรียบร้อยเรียบร้อย ให้ส่งให้สำนักงาน เขาเอาขึ้นไปเรียบร้อย
ในอัตราที่เป็นส่วนเพิ่มกับค่าไฟปกติเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าแก๊สหรือโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เรียบร้อยแล้วให้เขาประกาศให้ทราบ
เช่นโรงไฟฟ้าแก๊สมีอัตราสามบาท แล้วเราให้ส่วนเพิ่มสามสิบสตางค์หรือสามบาทก็ตามเนี่ย
ไม่คือตอนนี้ผมผมไม่
ถ้าเรารับซื้อในปริมาณมากๆนะฮะ
ผมจะตีไปแล้วว่า โป้งเอาเรื่องกลับมา แล้วตอนนี้
มันก็จะเฉลี่ยอยู่ในค่า
คนที่เขาต้องการ
เอฟที
ได้
ที่ส่งผ่านไปยังประชาชน เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีเป้าหมายนะครับและเมื่อเทคโนโลยีได้พัฒนาไปถึงระดับหนึ่งเหมือนโทรศัพท์มือถือตอนออกใหม่ๆราคาแพงใช้ไปสักระยะพัฒนาเทคโนโลยีมีคนซื้อเยอะราคาก็ถูกลงเนี่ยรัฐก็จำเป็นต้องปรับ
โป้ง
อัตราการส่งเสริมเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบต่อผู้บริโภคจนเกินไป เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยการจะให้การสนับสนุนกับเชื้อเพลิงพลังงานหมุนเวียนประเภทต่างๆเท่ากันหมดในขณะที่ต้นทุนไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะทำให้ เชื้อเพลิงบางชนิดเนี่ยได้กำไรสูงเกินไปนะครับทางที่ดีที่สุดพลังงานทดแทนควรจะเกิดได้โดยไม่ต้องมีการส่งเสริมไม่ต้องมีการอุดหนุนจะได้ไม่เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคแต่ระบบขายไฟฟ้าของเราเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาไปถึงว่าผู้ใช้รายนี้จะไปเลือกผู้ผลิตรายนี้ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องส่งผ่านเป็นค่า เอฟ ที ต่อไป ก็กระทรวงพลังงานก็มีมติกพชอยู่แล้วนะครับที่จะต้องไปทบทวนอัตราการส่งเสริม และอาจจะเปลี่ยนจากระบบ Adder เป็นระบบ Feed-in Tariff ที่ให้ค่าไฟคงที่ไปตลอด ยี่สิบห้า ปีไม่มีเพิ่มไม่มีลด ค่าการให้แบบ Adder เนี่ยมันจะเพิ่มไปตามค่าไฟที่เพิ่มทุกปีนะครับซึ่งอันนี้เราก็กำลังศึกษาอยู่ถ้าท่านมีข้อเสนอเราก็อยากจะดูนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องคุ้มครองประโยชน์ผู้บริโภคด้วยไม่ใช่ดูแลแต่ประโยชน์ของผู้ผลิตแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะส่งเสริมให้มีการผลิตพลังงานทดแทนมากๆครับ
ขออนุญาต ดรชวารัตน์ขอต่อนะครับ
ครับ
ผมต้องการให้ท่านเข้าใจ เพราะที่ผ่านมาสิบปีที่ท่านทำเนี่ย ท่านส่งเสริมผู้ผลิต บางเทคโนโลยี ชัดเจนครับ กลับไปอ่านดรปรีดา วิบูลย์สวัสดิ์ article ได้นะครับท่านเขียนชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางตรงข้ามเนี่ยถ้าคุณให้เท่ากันเนี่ยคุณไม่ได้ส่งเสริมใครคนใดคนหนึ่งคุณส่งเสริมเท่ากันหมดแต่ว่าใครที่ถูกกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าก็จะได้พัฒนาเต็มที่แล้วก็ จนเต็มศักยภาพ คนต่อไปก็ได้รับการส่งเสริมครับผมอยากให้ท่านทบทวนความคิดของท่านครับ
ขออนุญาตแทรกดรสวารัตน์นิดเดียวครับ ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีที่มีระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็ก เอส พี พี ขึ้นมาจากระบบ Cogeneration และพลังงานหมุนเวียน อันนั้นก็คือนโยบายสำคัญในการส่งเสริมให้เอกชนลงทุนในการผลิตไฟฟ้าโดยพลังงานหมุนเวียนและขายไฟฟ้าเข้าระบบ หลักการตอนนั้นก็คือ ค่าไฟฟ้าเท่ากันไม่ว่าจะใช้พลังงานหมุนเวียนประเภทไหน และค่าไฟฟ้าที่รับซื้อเป็นค่าไฟฟ้าที่อิงกับค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงได้ของการไฟฟ้า ก็คือ avoided cost ภาษาอังกฤษเรียกว่า avoided cost แล้วก็ avoided cost ของการไฟฟ้าตอนนั้นเนี่ยก็คือน้ำมันเตา เพราะว่ากฟผ.ใช้น้ำมันเตาเยอะในการผลิตไฟฟ้าก็สามารถจะลดการใช้น้ำมันเตาได้จากการซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จุดนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน โดย เอส พี พี ในประเทศไทยมันก็เติบโตมามาตามลำดับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นราคาเท่ากันไม่ว่าจะจะใช้พลังงานหมุนเวียนประเภทไหน พอมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยเข้าใจประมาณ สี่สิบสี่ ก็มีการทำการศึกษาโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ อันนี้ก็คือก่อนที่จะมีกระทรวงพลังงาน ที่มีท่านเมื่อกี้นี้บอกว่าการบริหารจัดการพลังงานทำได้ดีนะ มีการศึกษาดูว่าแล้วพลังงานหมุนเวียนมันมีผลกระทบต่อ หรือมันมีผลประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหน ตีค่าออกมาเงินเป็นเงินเขาพบว่ามันมีผลประโยชน์ออกมา หกสิบ สตางค์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เราลองใช้ระบบประมูลแข่งขันซิเป็นยังไง ประมูลแข่งขันให้เอกชนยื่นข้อเสนอเข้ามาผลิตไฟฟ้าขายไฟฟ้าเข้าระบบ โดยให้ส่วนเพิ่มค่าไฟ ไม่เกิน หกสิบ สตางค์ต่อหน่วย แต่ก็มีปริมาณรับซื้อประมาณ สามร้อย เมกะวัตต์ ก็มีเอกชนยื่นเข้ามา ยื่นเข้ามา ตัวเลขมันมาลงตัวที่ สามสิบ สตางค์ ก็ปรากฏว่าเป็นชีวมวลหมดเลยนะครับ ชีวมวลหมดก็เต็มหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีพลังงาน หมุนเวียนประเภทอื่นเข้ามา เพราะว่าต้นทุนสูงกว่า ก็เลยได้โรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มเติมเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่บอกเราอยากจะส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนที่เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ เป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริงยังไม่เป็นเชิงพาณิชย์จริงๆแต่ต้องการที่จะให้มีการกระตุ้นให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยในประเทศไทยแต่ถ้าเผื่อว่าจะใช้อัตรารับซื้อเท่ากันหมดเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นมาเลยนะพวกไบโอแก๊สหรือว่าเป็นระบบ ไฟฟ้าโดยเซลล์แสงอาทิตย์มันก็เลยเป็นที่มาของการให้ส่วนเพิ่มค่าไฟที่แตกต่างกัน ในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดมีโครงการที่เป็น ถ่านหินเป็นลมเป็นแสงอาทิตย์เข้ามาเยอะแยะจนที่เราเห็นเป็นทุกวันนี้เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่กระทรวงพลังงานควรจะทำเนี่ยก็คือควรจะมีการปรับเปลี่ยนอัตรารับซื้อไม่ว่าจะเป็น adder หรือ feed-in tariff ให้มันเหมาะสมกับสภาวะการถ้าเทคโนโลยีมันดีขึ้นต้นทุนถูกลงมามันก็ควรจะมีการปรับราคารับซื้อให้ถูกลงมาเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อต้นทุนค่าไฟฟ้าเพียงแต่ว่าไอ้การดำเนินการของกระทรวงพลังงานอาจจะช้าไปหน่อยเท่านั้นแหละทีนี้ต่อไปในอนาคตละนะครับผมก็ไม่ทราบกระทรวงพลังงานจะเอายังไงจะเป็นแบบเดิมหรือจะเป็น แบบหลายราคาก็แล้วแต่มันก็มีประเด็นที่ดรหยิบยกขึ้นมาก็ก็น่าสนใจแต่ว่าผมเรียนว่ามันเคยทำมาแล้วแล้วก็มันมีการเปลี่ยนระบบซึ่งได้ผลมากในการกระตุ้นแหล่งพลังงานประเภทใหม่ๆเกิดขึ้นมาต่อไปในอนาคตเนี่ย
แต่คุณ
อาจจะเป็นอย่างที่ดรรุจิตจะดีกว่าไหมว่าเรายังเลือกให้การสนับสนุนบางประเภทเยอะหน่อยเพื่อสนับสนุนไอ้สิ่งที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริงเทคโนโลยียังไม่เป็นที่พิสูจน์เพื่อให้เกิดการพัฒนาสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นขยะมันจะได้เกิดการเทคโนโลยีพัฒนาเทคโนโลยีบางประเภทที่เราอยากจะเห็นมากๆแทนที่จะให้เป็นกรณีทั่วไป
คุณแต่คุณปิยสวัสดิ์เมื่อเป้าประสงค์ในการส่งเสริมเพื่อกระตุ้นเทคโนโลยีเนี่ยให้พลังงานแสงอาทิตย์ในบ้านเราเนี่ยมันยังทำไม่ได้แต่คุณก็ไปให้สตังค์กับเขาในการซื้อต่อยูนิตเนี่ยตั้ง เจ็ดแปด บาทซึ่งจะแตกต่างจากพลังงานชีวมวลซึ่งมันเกิดจากกระบวนการเกษตรกรปลูกพืชปลูก กระถินยักษ์ปลูก หญ้าปลูกไม้ในพื้นที่แล้วก็เก็บวัชพืชรวมทั้งขยะด้วยเนี่ยซึ่งมันลดมลภาวะเนี่ยคุณให้เขาแค่สามสิบตังค์ ฉันว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะตรงต่อเป้าประสงค์ของการตั้งประเด็นในการอุดหนุนนะเพราะเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ได้คนไทยยังทำไม่ได้ถึงวันนี้ก็ยังทำไม่ได้แล้วแล้วกระบวนการมันแพงมากที่วัดฉันใช้อยู่เนี่ยไอ้ซื้อเครื่องกำเนิดเนี่ยไอ้เครื่องแปลงสัญญาณไฟเนี่ยนะ เอ่อครั้งหนึ่งเครื่องหนึ่งล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทซึ่งในเมืองไทยทำไม่ได้ต้องสั่งเมืองนอก อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันก็ไม่ถือว่าเป็นการส่งเสริมอะไรเพราะคนไทยก็ยังไงยังไงก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีแต่ไอ้ชีวมวลไอ้ขยะไอ้ป่าไม้ไอ้ไอ้พลังงานที่มันมันทำได้กับเกษตรกรและส่งเสริมสนับสนุนให้เขามีอาชีพเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะ ฉันว่ามันมันน่าจะส่งเสริมได้มากกว่าสามสิบตังค์นะคุณ
ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาตัวเลขมาหรือเปล่าแต่ผมตู่อาจจะไม่ทราบนะครับว่า
ว่า
โรงไฟฟ้าชีวมวลในประเทศไทยตอนนี้เติบโตขึ้นมาเร็วมากในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตอนนี้เข้าใจว่าเรามีประมาณ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์มันขึ้นมาเร็วมากจนกระทั่งวัตถุดิบเนี่ยเริ่มขาดแคลนไม่ทราบหลวงปู่ทราบไหมครับว่าก่อนที่จะมีระเบียบ เอส พี พี เนี่ยแกลบนี่ไม่มีค่านะครับโรงสีต้องให้คนเอาแกลบไปทิ้ง โรงงานน้ำตาลต้องเผาชานอ้อยทิ้งแต่ปัจจุบันเนี่ยแกลบมีค่านะขายได้เพราะว่ามันมีการนำแกลบมีการนำชานอ้อยเศษไม้ไปผลิตเป็น ไฟฟ้าในโรงงานชีวมวลเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยมันเติบโตขึ้นมามาเยอะมากและต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนของประเทศไทยมันไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนนะครับสนับสนุนมากจนกระทั่งมันมีปัญหาเรื่องวัตถุดิบมองไปในอนาคตเนี่ยมองไปในอนาคตดีกว่า
ขออนุญาตครับคุณปิยสวัสดิ์ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตผมพูดให้จบก่อนนะครับ
แล้วหลวงปู่คะ
เดี๋ยวให้ผม
จะขออนุญาตสามถามเรื่องความมั่นคง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จบตอบให้จบก่อน
ให้เขาตอบให้จบ
ในอนาคตของเราระยะยาวเนี่ยผมเอง อาจจะมีความเห็นต่างกับบางท่านนะทางด้านนี้ผมยังเชื่อว่าแสงอาทิตย์เนี่ยก็คือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและเป็นพลังงานที่สำคัญและในช่วงหลังเนี่ยต้นทุนลดลงมาเยอะมาก ประสิทธิภาพสูงขึ้นมาเยอะมากทุกคนสามารถผลิตไฟฟ้าโดยแสงอาทิตย์ได้
คุณคุณก็พูดได้นี่คุณปิยะสวัสดิ์เพราะปตทลงทุนเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ตั้งบานเบิกเนี่ย
ติดตั้ง ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก่อน เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ไอ้ที่ลงทุนมันนิดเดียวครับมันเป็นเศษเล็กๆอ่า
ฮะ ไม่ใช่ก็ก็เมื่อปตทลงทุนพลังงานแสงอาทิตย์เนื้อที่เป็นหลายพันไร่มันก็จะได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลเอ่อยูนิตละแปดบาทเจ็ดบาทไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่นะครับ หลวงปู่ครับหลวงปู่ หลวงปู่ครับปตทเนี่ยเพิ่งจะเข้ามามีหุ้นในโครงการแสงอาทิตย์เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้
เออ
แล้วก็ไปเป็นส่วนน้อยแทบจะไม่มีความหมายต่อต่อ ผลประกอบการของปตท แต่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะว่าผมยังเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ แล้วหลวงพ่อดูดูไปดูไปเองแล้วจะเห็นเองนะครับว่าแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ที่สำคัญที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตในขณะที่ว่าชีวมวลเนี่ยมันก็ยังมีมันโตขึ้นมาเยอะมากและมันก็มีปัญหาในเรื่องข้อจำกัดเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของเนื้อที่หลายๆอย่างเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่ารัฐช่วยช่วยเสริมก็แล้วกันผมคิดว่าจะมาบอกว่าเราไม่สนับสนุนชีวมวลนี่คงคงไม่ใช่ผมคิดว่าเป็นการเป็นการพูดที่
ฉันฉันไม่ได้บอกว่าไม่สนับสนุนแต่บอกว่า
เป็นการพูดที่อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเป็นเป็นธรรมเท่าไหร่เราสนับสนุนเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ขยะเนี่ยขยะก็มีส่วนเพิ่มเยอะนะครับขยะที่ส่วนเพิ่มไม่ใช่สามสิบสตางค์นะครับ
ให้
รู้สึกจะสามสิบสามบาทกว่า อ่าแล้วก็แล้วก็ขยะที่ผมเรียนเลยว่าปัญหาไม่ได้ติดอยู่ที่ส่วนเพิ่มไม่พอปัญหาติดอยู่ที่อื่น ซึ่งหลวงปู่ก็ทราบดีว่าปัญหาของขยะติดอยู่ที่ไหน หลวงปู่ยังจัดการกับไอ้กลิ่นที่มาที่วัดของหลวงปู่ยังไม่ได้เลย
อ่า
ขอให้หลวงท่านรสวานะช่วยตอบก่อนนะครับ
สวย อ่าเชิญ อ่าผู้ถามยังถามไม่จบเชิญ
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้คำถามเมื่อครู่นี้ยังตอบตอบหมดได้ยัง
ก็จะเสริมนะครับ
อาเชิญ
ครับผมกราบนมัสการหลวงปู่นะครับผมทวารสุขรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานหรือพอพนะครับก็ขออนุญาตเรียนเสริมท่านผู้อาวุโสนะครับว่าเบื้องต้นเรื่องของการสนับสนุนพลังงานไฟฟ้าผ่านพลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยโดยนโยบายแล้วเราเน้นการคำนวณการส่งเสริมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับก็คือหนึ่งพิจารณาจากต้นทุนของเทคโนโลยีนั้นๆณเวลานั้นๆนะครับเพราะว่าในหลายกรณีณเวลาที่เราเริ่มต้นนโยบายเนี่ย โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ณวันที่มีนโยบายเรื่องสนับสนุนไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยต้นทุนยังสูงครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือต้นทุนของเทคโนโลยีข้อที่สองก็คือศักยภาพ ของพลังงานหมุนเวียนนั้นนะครับว่าเหมาะสมกับประเทศไทยหรือเปล่าประเด็นก็คือว่าถ้าหากเราเริ่มสนับสนุนแล้วจะทำให้เกิด ประสบการณ์การสร้างงานสร้างอาชีพเห็นผู้ประกอบการที่สนใจหรือว่าเป็น player ในอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนนี้ก็หวังว่าในอนาคตจะเกิดกลไกการแข่งขันแล้วก็การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับพลังงานทดแทนประเภทนั้นๆขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อคราวที่ส่งเสริมชีวมวลตั้งแต่ยุค ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ทำให้เห็นว่าการ เรามี player หรือว่ามีผู้เล่นที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยอยู่หลากหลายนะครับทั้งที่เป็นผู้เล่นในการพัฒนาโครงการแล้วก็ผู้เล่นในการพัฒนาเทคโนโลยี ต่อมาเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซชีวภาพหรือว่า พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพสูงเนี่ยการที่เกิดการกระตุ้นตลาดให้เกิดการลงทุนมันก่อให้เกิดการสร้างมูลค่าห่วงโซ่ ห่วงโซ่สร้างมูลค่าหรือ value chain ขึ้นครับส่วนข้อที่สามก็คือการพิจารณาการบริหารจัดการเชื้อเพลิงพลังงานหมุนเวียนนั้นๆนะครับประเด็นก็อยู่ที่ว่าชีวมวลบางประเภทเนี่ยมีมี ความจำเป็นที่ต้องการ แหล่งวัตถุดิบที่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นหากการบริหารจัดการไม่ต่อเนื่องก็จะทำให้ระบบเสียหายได้เช่นระบบแก๊สชีวภาพหรือโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับทั้งสามประเภทเนี่ยทั้งสามปัจจัยนะครับต้นทุนเทคโนโลยีศักยภาพในอนาคตของประเทศไทยแล้วก็การบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยจะมาเป็นปัจจัยในการใช้คำนวณต้นทุนในการสนับสนุนนะครับเพราะว่า จากปัจจุบันเนี่ย
ท่าน ท่านอธิบดี
ที่ ที่ที่กรมที่กระทรวงกำลังเสนอคำนวณเรื่อง Feed-in Tariff นะครับก็มีหลายแนวคิดว่าหนึ่ง fix คงที่ตลอดเลยสัญญาหรือว่าจะ fix คงที่ส่วนหนึ่งแล้วก็ขยับตามดัชนีของราคาวัตถุดิบนั้น อีกส่วนหนึ่งเป็นต้นหรือ fix คงที่แล้วเมื่อไปชนกับราคาไฟฟ้าฐานแล้วค่อยขยับตามราคาไฟฟ้าฐานซึ่งปัจจุบันการคำนวณเหล่านี้อยู่ระหว่างการพิจารณาตามขั้นตอนของของที่กระทรวงนะครับขออนุญาตเรียนเสริมครับ
ท่านอธิบดีมีคำถามที่แทรกเข้ามานึกได้ว่าเคยได้ข้อมูลมาว่าพลังงานชีวมวลเนี่ยมันมีการอนุญาตให้ใช้ถ่านหินได้ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอในโรงงานทำพลังงานชีวมวล
ขออนุญาตเรียนนี้ครับอยู่ในระเบียบการรับซื้อไฟฟ้านะครับใช้ว่าเป็นเชื้อเพลิงสำรองนะครับเชื้อเพลิงสำรองเชื้อเพลิงทดแทนยามที่จำเป็นจะต้อง
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ชีวมวลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือ ผมเรียนนี้ครับคือถ้าเป็นโรงไฟฟ้า ชีวมวลขนาดใหญ่เนี่ย ในบางช่วงบางจังหวะ
คุณคุณพร คุณพรจะตอบนะครับมันอยู่ในระเบียบ เอส พี พี
อ่าใช่
ผมขอ นมัสการหลวงปู่ครับโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดใหญ่หรือว่า เอส พี พี เกิน สิบเมกะวัตต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เรียกเป็น firm ก็คือต้องผลิตตลอดเวลาที่ทำสัญญากับโรงไฟฟ้าไว้ครับเห็นว่าการจัดหาเชื้อเพลิงเนี่ยแกลบก็เป็นฤดูกาลหรืออ้อยก็เป็นฤดูกาลเพราะฉะนั้นมีบางช่วงเนี่ยเชื้อเพลิงอาจจะขาดนะครับเพราะฉะนั้นตามระเบียบเราเนี่ยจะอนุญาตให้ใช้เฉลี่ยแล้วไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคู่สัญญาคือกฟผ
ตามระเบียบนี่หมายถึงระเบียบของคณะกรรมการกำกับดูแลพลังงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมเราต้องไป take care ผู้ลงทุนมากขนาดนั้น
เอ่อ เป็นหลวงพ่อนะครับเนื่องจากที่ผมเรียนนะครับมันมีความไม่แน่นอนของเชื้อเพลิงแล้วเขาเป็น firm ต้องผลิตตลอดเวลา ครับส่วนที่เป็น non-firm ก็คือขายเมื่อไหร่ก็ได้ครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้ว
ฉันคิดว่าผู้ที่ลงทุนจะทำไฟฟ้าขายรัฐเนี่ยนะแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเนี่ยนะเขาน่าจะมีวิธีคิดที่จะ รับประกันความเสี่ยง โดยการหาเชื้อเพลิงให้พอเหมาะเขาจึงได้กล้าลงทุนนะแต่ถ้ารัฐไปเปิดโอกาสว่าอนุญาตให้ใช้ให้ใช้เชื้อเพลิงถ่านหิน กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่แสวงหาฉันก็เอาเชื้อเพลิงถ่านหินซึ่งมันหาได้ง่ายและราคาถูกกว่า
เดี๋ยวหลวงปู่ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่า ไอ้ส่วนที่เป็นชีวมวล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติมันเปียกมันอะไรต่างๆสารพัดมันก็เลยให้เชื้อเพลิงผสมเข้าไปก็คือถ่านหินแต่ราคาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นราคาเดียวกันนะครับราคาถ่านหินก็จะต้องเป็นไอ้ส่วนนั้นจะถูกกว่าก็คือมีการ
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ไอ้ไฟ
อ๋อมีการติดตามจะมีการติดตามว่าโดยคู่สัญญาว่าตกลงว่ามันมีการใช้ถ่านหินเท่าไหร่ยังไงก็คำนวณออกมาตามสัญญา
คือคือที่ฉันถามนี่ฉันกลัวว่าเมื่อเมื่อเราสู้กับเรื่องพลังงานทางเลือกแล้วเนี่ยพลังงานถ่านหินมันจะแทรกเข้ามาแล้วก็มาหมกเม็ดว่านี่คือพลังงานทางเลือกทั้งที่มันเป็นพลังงานฟอสซิลแล้วก็สร้างมลภาวะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ตีราคาก็ตีราคาพลังงานชีวมวลแต่ถ่านหินเนี่ยมันถูกกว่าต้นทุนมันถูกกว่าถูกไหมเมื่อถ่านหินต้นทุนถูกกว่าแล้วมาคำนวณราคาชีวมวลเนี่ยมัน ก็เท่ากับว่าเอาเปรียบผู้บริโภคสุดท้ายมันก็ไปตกหนักอยู่ที่ไอ้คนลงทุนรวยเหมือนเดิมอีกเตะหมูเข้าปากหมา เอาเป็นว่าไม่ต้องให้ใช้เลยได้ไหมเป็นไปได้ไหม
ก็ก็จะรับเปลี่ยน
ถ้ามีกฎหมายว่าไม่ต้องให้ใช้ถ่านหินเข้าไปเลยจะเปียกจะแห้งอะไรถ้าคุณกล้าลงทุนคุณก็ต้องกล้ายืนยันว่าสิ่งที่คุณลงทุนมันไม่ทำให้ขาดตอนฉันฉันเข้าใจว่าพลังงานชีวมวลเนี่ยมันมันต้องยั่งยืนใช่ไหมแล้วมันต้องต่อเนื่อง ไอ้ความยั่งยืนต่อเนื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจและก็วิธีคิดของผู้ที่จะลงทุน ฉันคิดว่าคน
ขออนุญาตครับหลวงปู่ครับ
เชิญ
หลวงปู่นะครับตอนนี้
เขาตอบยาวเกินไปแล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ถามยาวขนาดนั้น
ไม่ฉันช่วยฉันถามข้อประเด็นของฉันไง
ครับเข้าใจฮะหลวงปู่หลวงปู่ครับผมไม่ได้ถามว่าประวัติมายังไงแล้วก็
เออ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงผมแค่
เอาเอาเอาผมก็เข้าใจ
จะถามไปอนาคตนะครับงั้น
อ่ะ เอาเชิญ
ขอให้ถามต่อแล้วกัน
เชิญลุงลุงเชิญ เอาลุงเอาเลย คือคือที่ฉันถามฉันสงสัยเพราะว่าเมื่อเรารู้กันอยู่แก่ใจว่าพลังงานถ่านหินเนี่ยมันเป็นพลังงานราคาถูกหาง่ายแล้วก็ไปทำไปใช้เอาไปใช้ในโรงงานพลังงานชีวมวลซึ่งมันเป็นพลังงานที่มีต้นทุนสูงราคาแพงและเวลาคิดค่าค่าไฟฟ้าเนี่ยมันคิดรวมกันหรือเปล่าหรือแยกกันคิดแล้ววิธีตรวจสอบตรวจยังไงเพื่อจะได้ไม่เอาเปรียบประชาชนผู้ใช้ไฟ แน่นอนละไอ้เงินที่จ่ายนะประชาชนไม่เห็นแต่มันเงินภาษี
เอางี้ได้ไหมครับหลวงปู่
ประชาชน
อยากจะให้หลวงปู่เนี่ยเห็นมากเลยนะว่าอุตสาหกรรม พลังงานหมุนเวียนโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่เขาใช้ชีวมวลเนี่ยใช้แกลบใช้ชานอ้อยต่างๆเยอะแยะสารพัดอย่างเนี่ย
อืม
มันใหญ่โตแค่ไหนในประเทศไทยเป็นใหญ่ที่สุดในอาเซียน
อืม อืม
นิมนต์หลวงปู่ไปดูสักวันหนึ่ง
จะเอาฉันไปกบไปหมกหรือเปล่าหรือว่าเชิญผม
ไม่ได้โตไม่ไป ไปไปไป
ไม่ฉันกลัวคุณจะพาฉันไปทำ
ไป